กราบสบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สกูคกุยินดีต้อนรับกับซูซองซอจอยว <c oughs> ันนี้ก็มาผมมาพ่อกับพราคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเราก็อยู่กับทาวพีเจพ้นกระตุกไปหยิบไปหยามไปเล็กแน่น้อยนี่ค่ะห่วยไปแล้วพี่น้องตอนนี้ทาวพีเจกาลังคานมหาแม่อยากได้ทรศัพทับไดนี่วัสดีครับ ท่าทายเปรนเทศแล้วคนอยากได้โทรศัพท์พี่น้องเลยเบิ่งกระตุ่นไว้เลยบุกลาเบิ่งกระตุ่นไว้เมสซี่ทายคลิปบุกลาดีไวมผู้ผู้ผู้เบิ่งดูกระตุ่นนะคันเลยเด้อพี่น้องเลยคันไว้ไว้ทำปรนเฮ็ดนี่เคนอยากได้โทรศัพท์โทรศัพท์กระบาดได้บาดบ่ได้เลยพี่น้องเลย ทาแป้เบิดสากแบตแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ได้แล้วก็อไรออับขีปเทนอีเนกเลยจ้าจๆๆยามาเอาลูกน,น,น,นี่ๆๆนี่นี่ให้เอิน มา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 แม่สิท่าคิดบ้าพู๊บเอาไว้ล uh ุงเอามีไว้ปู๊บปุเอาไว้ให้มากูะเพื่อนุพอเอิ้นะฮะอ ม,มาหาแม่อยากได้โทรศพัพท์เพื่อสิ่งัวได้ฮห้ลินทันลินนี่มันเป็นง่ายพี่้องเลยช่วงนี้บุคคลจะมีเวลาอัพคลิปบันไดถ่ายาก็ไ่อยากได้อะไเพราะว่าเพิ่นอยากได้โทรศัพท์แพงพเทวา,าพีซีก็ได้เนียโทรศัพท์อยู่สบายดีไม่ไง กินทอนม่ใหญ่เด้อไ่่นญ่เห็นยังยู่ทั้งพูนกินขาวเศร้าแล้วบ่ม่ไง่ึดดดอัดลดดดีเดยดด่ดดดดดด่ด่ดดดัดดดดอ่ดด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 ดนดด่ดดด

โอ้ลมครึ mm ่งต่ตดีๆดีกว่ามีแต่ลมก็บ้าอป เสียงเหล็บบนคูกระเป๋าห <c oughs> มุ่นหน้ากระเป๋าแม่นี่เพื่อนที่จุกเอากระเป๋าหน่อยเพื่นที่ยับขึ้นได้บ่ฮะเบิ่งเด็กพี่นองฮะเบิ่งน้ำกันแต่ในี้เพื่นจุกได้เก่งเลยฮะ เก่งเธอลูกดึงเอากระเป๋าน่อยก็ได้นั่นนี่ดึงเป็นเลยเดอร์พี่น้องเลยอเอาใส่กระเป๋า,วไ,ขอขอาไว้คือเก่าไว้ลูกวะต้องห้าแนวหยัวดีๆผนจากสิลินเห็นโทรศัพท์จังเบียกได้ท่านมา nhân nữa là... kinh cho bao bơ Nhiêu khao là bơ mẹ ùn khao mới kinh đó khầm là phải ùn khao cả đó Xong rồi đi, kênh Ghiền Mì bò Để ิวมเข่าแล้วบัลูกคือแหนก่ทุงอันนี่แหนกิกระเป๋าแหไปอุ่นเข่าไปก่อนเด้อปางออกไปอุ่นเขา่าไปอุ่นคนคีดดืด้อนำกันพี่น้องยับกันพอยก็เป็นแล้วผู้ระวังกินพอยนีย่ลูกทำสจปวดเฮือนบาลาลุบ่ะระวังลมเด้อ ลบได้ลูกน้อาเก็บ kh ó kh ó ขี้เหงือได้ฮะเหงือกขาคอได้ทานไปได้ไหมอย่าแหนได้ลูกเอ๊ะเอ๊ะเขียนสิป,ปักคอเอ๊ะขี่ขี่ขี่ไปผูกไปไ,ไปเอาผูกไปไปเอารูกมัายังกันนะฮะไปเอาปไ,ไปลูกไปคทานไปผูกทานไป เพันอยากได้โค้กหกเพือนก็ได้พี่น้องเลยเด็ก่นคานให้เบิ่งเลยเด็กบุญเด็กพี่น้องเพิ่นคานเลยไปใช้อะนะคะคานไปใช้ลูกคานไปเลยเด้อพ uh, <mel> <iffe> ี่น้องคานไปแล้วพู้ เห็ดนี่แนมะ่ลูกกันนะหันมาแล้วมาแล้วโต๊เกือนในะลูกไงพังหอมป้อมฮะกระแตก,กตหกเตยฮะกระใหญ่พี่น้องเลย พักบงก๊กมาหุ่งคอยอุยดกเลยพี่น้องเลยมันอีกก็ปิดไปตำเีกเลยเซหายเบึงก๊กบะหุ่งผูเป็นมากคกเจ็ดหน่วยผูพี่น้องเลย